ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันจันทร์ วันที่ สิบสาม เดือนที่ เก้า ในหัวข้อเรื่อง เพลงที่มีพื้นฐานบนพระคำ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบหก ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพวกท่านเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่าน หนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่สิบหก พี่น้องคะ คุณเคยได้ยินคริสเตียนบางคนร้องเพลงว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาดั่งฝนที่เรา ซึ่งเพลงดังกล่าวไม่สอดคล้องกับความจริง เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาแล้วในวันเพ็นเทคอสต์ และสถิตอยู่ในคุณในวันนี้นะคะ นอกจากนี้ยังไม่มีประโยชน์ที่จะร้องเพลงอีกว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอเสด็จมาประทับในข้าพระองค์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชัดเจนจากข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราว่า พระองค์ทรงสถิตอยู่ในคุณ ซึ่งพระคำกล่าวว่า ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าท่านทั้งหลายเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในท่าน บางคนถึงกับสะอึกร้องไห้และร้องว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ได้โปรดเติมข้าพระองค์ให้เต็ม แต่พระคำไม่เคยตรัสว่าพระเจ้าจะทรงเติมคุณให้เต็ม โดยพระวิญญาณอาจารย์เปาโลกล่าวในเอเฟซัสบทที่ห้า ข้อที่สิบแปดว่า และอย่าเมาเหล้าองุ่น ซึ่งจะทำให้เสียคน แต่จงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ พี่น้องคะ เป็นความรับผิดชอบของคุณในการได้รับการเติมให้เต็มด้วยพระวิญญาณ พระองค์บอกให้คุณทำสิ่งนี้ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะร้องเพลง และร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเติมคุณให้เต็มมากแค่ไหน คุณก็จะไม่มีวันถูกเติมให้เต็ม เพราะว่าพระคำได้แสดงให้เห็นแล้วว่าจะทำให้ตัวเองเติมให้เต็มด้วยพระวิญญาณได้อย่างไร การร้องเพลงที่ผิดทำให้เกิดความไม่เชื่อ และทำให้เกิดความเขลามากขึ้น ดังนั้นเมื่อคุณร้องเพลงจงฟังถ้อยคำ จงร้องเพลงที่มีพื้นฐานอยู่บนความจริงแห่งพระคำของพระเจ้า ในข่าวประเสริฐของพระคริสต์ การนมัสการการสรรเสริญ และการขอบพระคุณ หรือแม้แต่บทเพลงแห่งการเสริมสร้างของเรา จะต้องได้รับการถ่ายทอดอย่างถูกต้อง สอดคล้องกับพันธสัญญาใหม่ของพระคริสต์ มันไม่เกี่ยวข้องกับการร้องเพลงโปรดของคุณ หรือเพลงที่ทำให้คุณขนลุก แต่เกี่ยวข้องกับการร้องเพลงบนพื้นฐานของพระคัมภีร์ของความจริงในปัจจุบัน ขอบคุณพระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ สาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงพระคุณและพระกรุณา ดังนั้นคำสรรเสริญพระองค์จะอยู่ในปากของข้าพระองค์เรื่อยไป ความยิ่งใหญ่ของพระองค์เป็นสิ่งที่เกินความเข้าใจ และความรักมั่นคงของพระองค์นั้นแน่นอน ขอบพระคุณสำหรับพระคำของพระองค์ที่เข้มแข็งอยู่ในหัวใจของข้าพระองค์ ที่กำลังมีชัยชนะ และทำให้เกิดสิ่งที่กล่าวไว้ในตัวข้าพระองค์ ข้าพระองค์กำลังเดินอยู่ในพระคุณที่เพิ่มขึ้น ความเชื่อของข้าพระองค์กำลังเติบโต และพระสิริของพระองค์ถูกเปิดเผยสำแดงผ่านทางตัวข้าพระองค์ ในขณะที่ข้าพระองค์นมัสการพระองค์ แม้ในขณะนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจกับเราว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ในคุณแล้วในวันนี้นะคะ พี่น้องคะ เป็นความรับผิดชอบของเรา ในการที่เราจะได้รับการเติมให้เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ด้วยท่วงทำนองและท่าทีที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตในทุกๆวัน วันนี้พระคำของพระเจ้าหนุนใจ ในการที่เราจะเป็นผู้เชื่อที่มีประสบการณ์เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณเป็นประจำ โดยการรักษาความเชื่ออันมีชีวิตในพระเยซูคริสต์ การเปี่ยมด้วยพระวจนะของพระเจ้า การอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ โมทนาขอบพระคุณ และร้องเพลงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า การรับใช้ผู้อื่น และการทำตามพระประสงค์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องคะ ผลของการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์มีหลายอย่างในพระธรรม ซึ่งพูดว่าการพูดกับพระเจ้าด้วยเพลงสดุดี เพลงสรรเสริญ และเพลงบทใหม่ทางฝ่ายจิตวิญญาณ ขอบพระคุณและยอมเชื่อฟังกันและกันนะคะ ในการที่เราจะนำบทเพลงในการสำแดงความรักของพระเจ้านั้น เราควรเลือกเพลงที่มีถ้อยคำที่ถูกต้อง ที่มีพื้นฐานอยู่บนความจริงแห่งพระคำของพระเจ้า ในเรื่องของข่าวประเสริฐของพระคริสต์ที่พระองค์ทรงสำแดงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะการนมัสการ การสรรเสริญ และการขอบพระคุณ หรือแม้แต่บทเพลงแห่งการสรรเสริญของเรานั้น ต้องได้รับการถ่ายทอดอย่างถูกต้อง เพราะว่าการที่เราได้รับข้อมูลผิดๆ จะทำให้เรานั้นมีความผิดพลาดในการใช้ความเชื่อเสมอ ฉะนั้นจงไตร่ตรองถ้อยคำที่เราจะสรรเสริญ ถ้อยคำที่เราจะนมัสการพระเจ้า ด้วยให้สอดคล้องกับพันธสัญญาใหม่ของพระคริสต์เท่านั้นนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องในการจะใช้ถ้อยคำหรือท่าทีที่ถูกต้องในการสรรเสริญพระเจ้า ด้วยพันธสัญญาใหม่ในพระคริสต์เท่านั้นนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์